การทำเกมมันจะสนุกเท่ากับการเล่นเกมไหมเนาะผมอาจจะตอบได้ว่าความสนุกของผมเนาะก็คือการได้นั่งอยู่ในหน้าจอคอมเนี่ยครับแล้วก็เขียนโค้ดเข้าไป แล้วก็ได้หยิบจับกราฟิกที่เป็นโมเดลสวยๆ หรือว่าเป็น prop ต่างๆ เข้ามาแล้วเอา logic ที่เขียนด้วยโค้ดของผมเองเนี่ยใส่เข้าไป แล้วทุกอย่างทำงานรวมเข้าด้วยกันได้ จนออกมาเป็นเกม สวัสดีครับ ผมชาญยุทธ ลี้เจริญนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์บิ๊กก็ได้เนาะเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เริ่มต้นเปิดบริษัทกับเพื่อนหลังจากเรียนจบเลย ก็เป็นบริษัทเกม ผมเองนะครับในบริษัทเนี่ยทำหน้าที่เป็น Senior Programmer ตลอด สิบ ปีเนี่ยก็ก็ทำงานในวงการเกมมาเนี่ยตั้งแต่ในยุคที่ยังไม่มี game engine หรืออะไรที่มีชื่อในปัจจุบันเลยเนาะค่อยๆเดินทางมาเรื่อยๆจนได้เจอ Unity Tools ตัวนี้มันช่วยให้บริษัทผมเนี่ยมี productivity ในด้านการทำเกม เพิ่ม productivity ขึ้นลดเวลาลง ก็เลยน่าจะเป็น tools ที่ดีที่ผมจะนำเสนอให้ทุกคนกัน Detail ของคลาสที่เราจะมาเรียนรู้กันของผม ผมจะแบ่งออกเป็น ห้า section ย่อยๆด้วยกันนะครับ section ที่หนึ่งเนี่ยผมจะพาทุกคนเข้าไปดูว่าใน Unity เนี่ยหน้าตาโปรแกรมเป็นยังไง ถ้าจะ install ถ้าจะ set up ทำยังไงอะไรบ้าง ถัดมาใน section ที่ สอง คิดว่าเป็น section ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการเขียนโค้ด เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยเจาะเข้าไปดูแก่นของการเขียนโค้ดให้ครับว่าเฮ้ยถ้าเราจะเริ่มต้นเขียนโค้ดเนี่ยเราจะต้องมีตรรกะในการคิดยังไงบ้าง session ที่ สาม ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งใน session ที่สนุกแหละ ทุกคนจะได้ทำเกมกัน ผมจะมีเกมง่ายๆสักอันหนึง ผมออกแบบมาให้ทุกคนได้เริ่มต้นไปกับเกม แล้วก็สนุกไปกับการทำเกมได้เนอะและ session ที่ สี่ กับ ห้า เป็น session สองสุดท้ายที่ผมจะพาไปในส่วนอื่น เช่นโมเดลแอนิเมชันเรื่อง Sound Effect แล้วก็เรื่องของ Particle เพื่อให้เกมที่เราต้องการทำตรงนี้ให้มันแบบดูสมบูรณ์มากขึ้น ให้ ClassBoxx เป็นส่วนของก้าวแรกของคุณ แล้วมาค้นหาตัวคุณไปกับเราใน ClassBoxx ครับ